นี่ครับลมอีสาน ไฟนี้เดินทางไปซ้อมอยู่ค่ายมวยบ้านเจริญสุขหรือค่ายมวยสจวิชิต8ริ้วแล้วครับ อยู่ที่แปลงยาวฉะเชิงเทราครับเพราะว่าค่ายมวยสสมหมายที่บางกะปินี่ปิดปรับปรุงอยู่ ปรับปรุงค่ายครับ แล้วก็ไปปั้มที่นู่นนี่ชั้นดีทั้งนั้นแหละครับคนละกิจเพชรลูกยอด เมธี พวกเสกสรรเพชรอู่ทองไปอยู่นู่นหมดครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับเป็นผู้ห้าม ส่วนทางด้านกางเกงน้ำเงินครับเพชรมรกตครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นนี่ดีกว่ากันครับ แต่ว่าหายไปนานไปเป็นทหารครับ เพชรมรกต ก็ชอบตีไก่ครับไปเล่นไก่อยู่กับพี่บาสสมรักคำสิงห์แหละครับ เจ้าเพชรมรกตปีนี้อายุ 22เท่านั้นนะครับ อายุอานามไล่เลี่ยกันคู่นี้กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำเป็นผู้ห้ามนะครับ เลดเปิดขึ้นมาเนี่ยทางด้านเพชรมรกตเป็นต่อ 5-4 ซ้อมอยู่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับไฟนี้พิเศษหน่อยเรียกซุปเปอร์แบงค์มาช่วยปั้มเลยครับ ซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตนะครับหรือซุปเปอร์แบงค์ศักดิ์ชัยโชติเนี่ยมาช่วย ทางด้านเพชรมรกตปั้มเลยครับ มาชมกันครับ สื่อฟอร์มนิดหนึ่งลมอีสานเนี่ย3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนโคชสารววิวัฒนานนท์นะครับชนะคะแนนสิริมงคลพีเคมวยไทยยิมล่าสุดก็มาสะดุดแพ้สิริมงคลนะครับ ส่วนเพชรมรกตเนี่ย3ฟอร์มหลังชนะรวดเลยครับกลับมาหายใจครั้งนี้ ชนะคะแนนแสงฤทธิ์สุรานารียิมที่ชัยภูมิเมื่อต้นปีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเทวาตอสุรัตน์ ล่าสุดชนะคะแนนดาวตังชอนพัทลุงครับ วันนั้นดาวตังมาแทนนะครับ มาดูกันยกที่3 2ยกที่เสมอเพชรมรกตนะครับ ดูยก3ดวลวงในครับ ความแข็งแกร่ง ถ้าเรื่องปล้ำเนี่ย ลมอีสานก็ไม่เป็นรองใครครับ นี่เด้งตีเน้นๆเลยครับ เด้งเข่าขวาอีกทีหนึ่ง เพชรมรกตมีโต้เข่าซ้าย ยัดไส้แข้งพลาดไปครับ เพชรมรกตถีบสกัดไว้ เป็นมวยแข้งซ้ายครับ เพชรมรกตเนี่ยเตะซ้าย แต่ลมอีสานที่เดินปั้มมานะครับ เอาประกบใน ลมอีสานของบนได้ของคอได้ตีเข่าขวา พลิกลูกนี้ ดูวงในลมอีสานยกนี้ทำได้ดีเลยนะครับ แยกออกมา ลมอีสานเดินต่อ ยัดเข่าซ้าย เป็นฝ่ายเดินทำแล้วครับลมอีสาน ศิษย์ซ้ออึ่ง โดนยัดคืนอ้าวโดนเกี่ยวล้มลงครับ ตีเข่าซ้าย ล็อกแล้วตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้ยโดนยัด ยัดคืนเม็ดนี้จังๆครับ หมดยกที่3ทิ่มก่อนจากครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นทางด้านมุมแดงครับลมอีสานเป็นต่อ19ยกที่4ครับ ดูกันต่อครับ ดูวงในอีกรอบครับเพชรมรกต จับของคอได้ โอ้โหลมอีสานจิ้มเข้าไปคนละเม็ดคนละเม็ด ง้างและยัดครับ ดูวงในครับใครแน่กว่ากันโอ้ลูกนี้ ดันแล้วเสียบเลย เพชรมรกต เน้นเข้าปั้มแล้วนะครับ สู้ในครับแบบนี้ต้องบอกว่าสู้ใน ทวนกันอยู่ หน้าท้องใครไม่แข็งนี่มีสิทธิ์เลยครับพลาดแพ้ครับ ล็อกแล้วล็อกแล้วตี เพชรมรกตเทลมอีสานทิ้งลงไป ถอยมาครับแข้งซ้ายโดนเทเหมือนกันแม่จะตามครับยังยั้งไม่ทัน น้ำใจนักกีฬายังมีครับลมอีสาน กระชากมาอีกทีครับทีมเม็ดนี้ว่ายังไง ยัดไส้เพชรมรกตคืนได้แข้ง โอ้โหนัวเนียกันดีจริงๆครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครครับแข้งซ้าย2ดอก โอ้โห2เม็ดแล้วตั้งกำแพงเลยครับ ชิงจังหวะได้ดีครับเพชรมรกตทีเด็ด99ลมอีสานก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินต่อครับ โอ้โห เดินลูกนี้หลงเหลี่ยมครับ โดนปัดง่ายๆเลยครับล้มลงไป พลิกอีกทีเข่าซ้ายหมดยกที่4นี่ครับทีเด็ดทีขาดครับเพชรมรกตเก๋ากว่าครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นทางด้านเพชรมรกตพลิกต่อ 2-1 ครับยังคู่ขี้ เกมยังเบียด ต้องดูว่าจะเป็นยังไงครับยกสุดท้ายชิงดำนะครับ ยกสุดท้ายชิงดำวัดใจกันครับ ลมอีสานเร่งแล้วครับ จะเข้าไป ดวลวงในยังไม่ถนัด เพชรมรกตมั่นใจครับผลงานในยกที่ผ่านมา โอ้นะเขาตีครับ ตีเข่าซ้ายครับเสียงเชียร์มีนะครับ ความต่อเนื่องโอ้แต่เพชรมรกตนี่แกโต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอก ทีมงานแฟนมวยนี่บอกให้ถีบถีบถีบไว้แล้ว เอ้าโอ้โดนเทล้มลงไป ยังไม่ปะทะครับ พยายามที่จะไม่ปะทะครับแข้งซ้าย เพชรมรกตแม่ถ้าจะปะทะก็ต้องเอาแล้วครับ จะหนีอย่างเดียวไม่ได้ครับ ครับยัดไส้ สถานการณ์ตอนนี้ไหลครับ ลมอีสานนี่สู้ไม่ถอยนะแรงดียังไม่มีตก ว่าแต่เพชรมรกตนี่ โต้เน้นๆโต้หนักๆครับ นี่ครับเดินไล่แล้วครับ เพชรมรกต ล็อกไว้ติดไว้ ไม่ยุบแล้วครับ ช่วงท้ายช่วงปลายยกสุดท้าย นี่ครับยอมแล้วครับลมอีสาน บดเบียดเบียดไปครับ หมดยกสุดท้ายโอ้แข็งจริงๆครับเพชรมรกต นี่ครับ แข้งกันเนี่ย เหลือกินเหลือใช้ครับแข้งซ้ายแถมเหลี่ยมดีครับ ลมอีสานพยายามสู้ครับกรรมการวรศักดิ์ก็รวบรวมคะแนนชูมือให้กับทางด้านเพชรมรกตทีเด็ด99ครับชนะคะแนนลมอีสานศิษย์ซ้ออึ่งไปครับ กรรมการออกคะแนน 49 48 2 เสียงแล้วก็ 49-47 1 เสียงนะครับ ก็มาพลิกเอาในช่วงท้ายครับ โอ้โห ดักแข้งแม่นนะครับเหลี่ยมดีครับเพชรมรกตวันนี้เก๋ากว่าก็เป็นผู้ชนะไปครับ